ตะกี้เวลาจำกัด ไม่งั้นจะมาวิเคราะห์อาหารกันเลย
อืม
จริงๆอาหารไทยที่ครั้งแรกกินแล้วต้องติดใจนะ
ค่ะ
ถ้าถามพี่นะ
อะไรคะ
แกงไตปลามันยากสำหรับครั้งแรก
ยากยาก
ใช่ไหม
ต้องเอาที่อร่อยง่ายอะค่ะ
พี่คิดว่านะ ผัดไทย
ผัดไทยก็อร่อยง่าย อาหารประเภทผัด
พี่คิดว่าใครก็ตามที่ไม่เคยกินเลยเนี่ยครั้งแรกกินเข้าไปปุ๊บ โดนแน่ๆผัดไทย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมีอะไร ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง อันนี้ก็อร่อยง่ายเหมือนกัน
ใช่ไหม
ค่ะ
แกงไตปลาต้องยอมรับมันต้องหลายๆครั้ง
ค่ะ ต้องคุ้นชินกับรสชาติอาหารไทยไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วถึงค่อยได้ชิมแกงไตปลา
มัสมั่น
มัสมั่นก็อร่อยง่าย ใช่ไหมคะ
อะไรอีกอร่อยง่าย
ข้าวเหนียวมะม่วง ถ้าเป็นของหวานอ่ะ
โอ้ข้าวเหนียวมะม่วงเบอร์หนึ่ง
ค่ะ ใช่ไหมใครๆก็ชอบ
ตะกี้พูดถึงอะไรนะ
แกงเขียวหวาน นี่คุณผู้ชมบอกมา
แกงเขียวหวานใช่ไหม
ค่ะ คนก็จะต้มข่าไก่อย่างเงี้ย
ต้มข่าไก่
ค่ะ
เป็นซุป
นี่ไงคุณผู้ชมบอกว่าข้าวเหนียวมะม่วงโดนทุกราย
ข้าวเหนียวมะม่วงไปอันจบ
ค่ะ
จริงๆนะ
ต้มข่าไก่
แล้วก็พูดถึงมะม่วงนะ มีข้าวเหนียวมะม่วงหนึ่งกับมะม่วงน้ำปลาหวานอีกหนึ่ง
มะม่วงน้ำปลาหวาน
สำหรับบางคนอาจจะชอบแนวอมเปรี้ยว
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
น้ำมะม่วงน้ำปลาหวานพี่ว่าก็โด
อืม
นนะ ไหน
ต้มข่าไก่
แกงคั่วเห็ดหลุบ มันเป็นไง
เห็ดหลุบใช่เห็ดเผาะป่ะคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ฮะ เอาท่านผู้ชมเข้ามาติดตามกรรมกรข่าวคุยนอกจอในวันหยุดแบบนี้ แล้วกรุณากด Subscribe สักนิดหนึ่งข
อืมค่ะ
อเลยจริงๆ
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อ้าว เดี๋ยวหมูปิ้งก็อีกตัว
อ้าวหมูปิ้งก็อร่อยง่ายแล้วหอมด้วย หมูปิ้งนี่กลิ่นเตะจมูกมาก
คือพี่เคยคิดนะถ้าวันหนึ่งเกิด ไปต่างประเทศ
ค่ะ
ไปทำหากิน สมมตินะ ไอ้เขาจะยอมให้เราตั้งรถเข็นหมูปิ้งไหม
ไม่น่าให้
ฮะ
ไม่น่าให้อยู่ดีเราไปตั้งไม่ได้
ทำไมเวลาฝรั่งขายฮอทดอกอ่ะ
ถ้าเรายืนแบบไม่มีร้านอาจจะได้ยืนแล้วก็แขวนไว้อย่างเงี้ยค่ะ แขวนกระเป๋าเอาไว้
มันก็เห็นมีรถไหม คือถ้าแขวนเตาปิ้งมันจะหัวไปสักนิดหนึ่ง หมูปิ้งมันเป็นจุดเด่นคือปิ้งเสร็จเนี่ยมันไม่เท่าไหร่
มันต้องระหว่างปิ้ง
มันระหว่างปิ้งแล้วควัน กลิ่น เสร็จทุกราย เสร็จทุกรายจริงๆหมูปิ้งอันนี้พี่ไม่รู้เล่นน้องเดินผ่านร้านหมูปิ้งพี่น้องจะแย่ไหม
ค่ะ ใช่เราต้องอยากแวะอ่ะมันหอม
กลิ่น และอะไร
ท่านนายกค่ะ ท่านก็ติดใจหมูปิ้งเหมือนกันนะคะ
เอาพูดถึงหมูปิ้งนายกมา ไหน
ท่านอยู่ที่หัวหินค่ะนี่
ใส่ขาสั้นเลย
ขาสั้นสีชมพูด้วยค่ะ
อืม
เมื่อเช้าท่านไปเดินตลาดเช้าหัวหินทำบุญใส่บาตรแล้วก็แวะทักทายประชาชน
อืม อืม
ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งกับข้าวเหนียวมะม่วงอกร่องเจ้าประจำ
อ๋อ
ที่ตลาดหัวหิน
ใส่บาตรด้วยใช่ไหม
ใส่บาตรค่ะ
อ๋อ
นี่ภารกิจของท่านนายกช่วงสงกรานต์เห็นว่าเดี๋ยวตอนบ่ายจะไปเยี่ยมสถานีรถไฟหัวหินไปดูเรื่องการท่องเที่ยวและการเดินทางของประชาชนช่วงสงกรานต์
อืม ก็แปลว่านายกจะอยู่หัวหิน
สงกรานต์ปีนี้ท่านนายก
ช่วงสงกรานต์
อยู่หัวหิน
ขณะที่ เดี๋ยวเสร็จจากสงกรานต์เดี๋ยวมีครม.สัญจรเพชรบุรีนะ
ค่ะ
ใช่ไหม อันนี้หัวหินอ๋อนายกไม่มาที่อื่นเหรอ
ท่านไปหัวหิน
ไม่ไปเชียงใหม่
ไม่ไปท่านบอกแล้ว ท่านไม่ไป
เอาไม่ไป
ค่ะ
เมื่อวานนี้กลางคืนก็ให้คุณสุดารัฐมนตรีท่องเที่ยวเป็นประธานนะ
คุณสุดาวันค่ะ
กลางคืนอ่ะ
ค่ะค่ะงานเปิดมหาสงกรานต์นะคะเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์นะคะ
ที่เปิดงานอ่ะ
ท่านมาหัวหินขับรถเองด้วย
หัวหิน ไอ้ถ้าขับจากพระรามสองไปไหม
ไม่แน่ใจท่านใช้เส้นทางไหน
พระรามสองเรารู้อยู่มันไม่มีทางเสร็จ มันไม่เสร็จอยู่แล้ว เสร็จปีหน้า
ค่ะ
ใช่ไหม
นี่ท่านนายกใส่กางเกงขาสั้นสีชมพูค่ะ
อ้าว นี่แปลว่าตื่นออกมาเลยนะเนี่ย
<laughs> ตลาดเช้าหัวหินค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งไปไหน
คุณอุ๊งอิ๊ง ไปฮ่อง
มีเสียงวิจารณ์อีก เพราะคนจำได้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเคยพูดถึงกรณี คุณทักษิณคือคุณพ่อเนี่ย
ค่ะ
ไปเชียงใหม่
ใช่ค่ะ
แต่รอบนี้อิงไม่ได้ไปด้วยเพราะอิงจะพาลูกไปฮ่องกง นั่น การเมืองเลยกลายเป็นเรื่องให้วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์คุณแพทองธารอีก เป็นรองประธานกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ
เชิญชวนให้คนมาเที่ยวสงกรานต์
ประธานซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
เชิญให้คนเที่ยวสงกรานต์แต่ไปฮ่องกง
แต่ตัวคุณอุ๊งอิ๊งไม่อยู่
แต่มุมหนึ่ง ก็อาจจะมองในมุม คือถ้ามาเดินเล่นสงกรานต์ ในเมืองไทยคนจำได้หมดอ่ะ
ค่ะ
แล้วแต่มุมนะแต่คนวิจารณ์ก็ดุเดือดเหมือนกันใช่ไหม
<laughs>
เอา